วันละซีน ตอน พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์
เอ้ยพี่ช่วยสืบเรื่องแฟนของผมให้หน่อยดิพี่ช่วงนี้แม่งทำอะไรแปลกๆอ่ะ
ได้ดิวะ งั้นพี่ขอข้อมูลแฟนมึงหน่อย เอามาทั้ง Facebook Twitter มีเหี้ยอะไรก็เอามาให้หมดเลยนะเว้ย
เขาชื่อนางสาวแสมหมีหอมเสมอใช้ชื่อเดียวกันหมดทุกแพลตฟอร์มเลยว่ะพี่
โอเค พี่เจอละ ได้เรื่องแล้วว่ายนิก รอแป๊บนะ
แม่งเอ้ยกูว่าแล้วอีนี่มันมีเฟซอีกอันก็ว่าเดี๋ยวนี้ไม่อัพไม่แชร์อะไรเลย
ดูจากรูปตอนนี้ มันมี something อะไรบางอย่างด้วยว่ะ มีรูปจับมือคู่กันแถมเพิ่งไปเที่ยวทะเล อัพลงไปเมื่อวานตอนเที่ยงเว้ยเฮ้ย แล้วยังเจอยอดโอนพร้อม list ส่งของที่ปลอมแปลงชื่อและที่อยู่ด้วยว่ะ แล้วตอนนี้ก็กำลังจองตั๋วไปฮันนีมูนที่ญี่ปุ่นด้วยเว้ยเฮ้ย พี่ว่าชัวร์ละไอ้นิก เลิกเลย
ผมเลิกชัวร์ขอบคุณพี่ฝุดๆพี่ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังจริงๆ
ไม่เป็นไรจ้ะน้องรัก
ฮัลโหลพี่ชาร์ต
ว่าไง
ผมคืนดี
ไอ้สัตว์
พี่ชาร์ต ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไหม หนูอยากกินอะไรร้อนๆ
กินอะไรร้อนๆเหรอลาวาไหมล่ะ
เฮ้ย กินแล้วเลิกพากเลยไหมล่ะพี่ อันนั้นก็ร้อนเกิน